สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการกว่าจะเป็นแอดนะครับก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะก็สองอ่า อี พี ที่สาม อี พี ที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องราวหลากหลายเนาะก็อ่าหลายรสชาตินะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกอ่ารสชาติหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่อ่าชอบแนวนี้นะก็ลองฟังดูนะว่าเป็นอย่างไรนะครับก็แอดให้ อ่าตอนนี้นะครับอ่าชื่อตอนนี้ว่าอ่าสายมูนะครับสายมูอ่าเรื่องสายมูเนี่ยแอดมีเยอะนะครับมีเยอะมากเลยแต่เอาอันนี้มาเป็นสายสายมูตอนที่หนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะโอเค อ่าเรื่องราวตรงนี้ก็ยังย้อนไปในอดีตนะครับราวๆสัก อ่าสิบสี่ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับสิบสี่ปีที่แล้วนะครับก็ถ้าใครฟังตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะเดี๋ยวไปลองย้อนฟังดู อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเริ่มแรกแอดเป็นเป็นพนักงานขายครั้งแรกเนี่ยแอดลงไปอยู่ที่ประจวบใช่ไหมฮะก็จะไปทำเกี่ยวกับสับปะรดนะครับก็พอหนึ่งปีปีครึ่งเนาะประมาณปีครึ่งเริ่มทำสำเร็จแล้วเริ่มมียอดขายอ่าเขาเรียกว่า อ่าเป็นที่น่าพอใจแล้วเจ้านายก็บอกว่างั้นเดี๋ยวต้องไปขยายขอบอื่นต่อนะครับก็เลยมีโอกาสได้ไปทำ อ่าการตลาดร่วมกับน้องอ่าเซลล์ที่อยู่ทางภาคใต้ จากประจวบลงไปอีกนิดนึงนะครับก็ลงไปที่ชุมพรนะครับชุมพร อ่าก็เป็นอีกครอบหนึ่งที่แอดก็ไม่ค่อยได้มีความรู้หรอกตอนนั้นนะแต่ก็เข้าไปเรียนรู้ใน อ่าสวนค่อนข้างเยอะนะครับได้วิชามาค่อนข้าง อ่าโอเคเลยล่ะนะครับก็พอเข้าใจแล้วก็มีรู้เทคนิควิธีการหลายๆอย่างนะครับขอบนั้นก็คือเรื่องของทุเรียนนั่นเองนะครับก็ไปที่อำเภอท่าแซะนะท่าแซะที่จังหวัดชุมพรนะครับตรงนั้นนะครับถ้าชี้พิกัดให้ชัดเลยเขาเรียกว่าเนินสี่เก้าหนึ่งนะครับจำได้ดีเลยจำได้ดีเลยเนินสี่เก้าหนึ่งเป็นพื้นที่สีแดงในสมัยก่อนเนาะมีเรื่องของการต่อสู้การอะไรต่างๆการกระบวนการการค้ายาอะไรพวกนี้นะครับแล้วมันเป็นเรื่องอดีตตอนนั้นก็อาจจะมีบ้างอยู่แต่ก็เป็นเรียกว่าเบาแล้วสถานการณ์นะครับ คราวนี้นะครับก็ ครั้งแรกก็ขับรถไปกับน้องเซลล์เนาะน้องน้องเป็นคนขับนะเราก็นั่งไป นั่งไปแล้วก็เออไปเรื่อยเลยเออผ่านสวนปาล์มใหญ่มากเลยสวนปาล์ม สองหมื่น ไร่นะครับก็ผ่านขับไปจากจากตัวอำเภอท่าแซะนะต้องขึ้นบนไปบนเขาไกลมากไปชายแดนนะพูดง่ายๆนะครับพอขับไปแล้วเราก็คุยไปเราก็ดูทางบ้างคุยไปบ้างก็ไปถึงก็เข้าสวนทุเรียนไป เจอเจ้าของร้านยาเป็นเป็นเจ๊คนหนึ่งนี่แหละจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับก็เป็นหมู่บ้านดูเข้าไปเออมันก็เป็นเวิ้งเหมือนเจริญเหมือนกันนะร้านร้านแกก็ขายของโชห่วยขายข้าวขายอ่าปุ๋ยยานี่แหละนะครับแล้วก็อ่ารู้สึกจะร้านนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นซาปัวเนาะเป็นร้านค้าช่วงที่เอายาจาก ร้านใหญ่ที่ตรงตัวอำเภอท่าแซะขึ้นไปซึ่งเราก็คือไปทำตลาดให้เขาไปจัดประชุมแนะนำสินค้านั่นแหละนะครับก็โอเคก็ไปนัดหมายกันเรียบร้อยอีกประมาณสัก สามสี่ วันก็จะขึ้นไปจัดประชุมให้เขาช่วยตามคนให้หน่อยเนาะก็เป็นเรื่องปกติที่ที่ ทุกบริษัทก็ทำกันนะครับก็ลงมาเราก็ลงมาทำตลาดข้างล่างมาประชุมมา take order ที่ร้านค้าร้านใหญ่นะครับก็คุยเรื่องแนวทางอะไรเงี้ยจนถึงวันประชุมนะครับก็แยกย้ายกันทำงานเนาะน้องเขาก็ไปต้องไปเอาของเอาอะไรใบปริ้นรายการอะไรสักอย่างนะครับ เป็นซึ่งเป็นรายการขายนะครับก็ให้แยกย้ายกันไป ก็เราก็แยกรถกันนะครับรอบที่ที่สองเนี่ยต่างคนต่างไปนะครับแอดก็เลยน้องมันก็ถามว่าเออพี่ไปได้ไหมขึ้นไปได้ไหมเราก็บอกโอ้ยสบายวันนั้นก็เห็นทางอยู่เราก็จำได้แล้วเราก็เป็นคนเราก็เชื่อมั่นตัวเองเนาะว่าเราความความจำดีใช้ได้เลยล่ะนะครับแอดก็ขับรถไปตอนนั้นน่าจะประมาณเก้าโมงเช้าหลังจากที่เราประชุมแผนกันเสร็จน้องมันก็ไปจัดการเรื่องเอกสารน้องมันก็แยกย้ายไปในเมือง เราก็ขับรถขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะอาจจะ ไปแวะดูเข้าสวนแล้วก็ไปดู เรื่องของสถานที่อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับประมาณเก้าโมง แอดก็ขับรถออกจาก อำเภอท่าแซะนะครับในตัวเมืองป๊าบขึ้นไปตามทางที่เขามีป้ายบอกแล้วก็ผ่านไอ้ไอ้สวนปาล์มเนี่ยนะครับสวนปาล์มเนี่ย เท่าที่ถามข้อมูลเนี่ยสองหมื่นกว่าไร่ มันใหญ่มากนะครับสวนปาล์มแล้วมันเป็นปาล์มเก่าลองคิดสภาพนะมันสูงมากเลยเหมือนแบบตึกประมาณ สี่ห้า ชั้นน่ะแล้วมันมืดใบมันหนาหมดลูกลูกทลายปาล์มเนี่ยมันแทบไม่มีละมันแก่นะครับมันก็คุมหมดเป็นทางเลยแล้วทางนะครับมันก็ไม่ได้ว่าเป็นลาดยางอะไรมันก็เป็นทางลูกรังนี่แหละแต่มันค่อนข้างเหมือนรถมีรถวิ่งอ่ะแต่มันมันซับลึกลับซับซ้อนเราก็จำได้ว่าไปที่หนึ่งเลี้ยวขวาไปที่สองเราจำได้ว่าเอองี้เราใช้ความจำจำเอาสมัยก่อน จี พี เอส ก็ยังไม่ค่อยมีตอนนั้นทำเนาะมันยังไม่มีเออก็ขับเข้าไป ก็เก้าโมงก็ขับไปเออเพลินๆเราขับไปกินขนมกินอะไรซื้อของอ่าเสบียงก็ขับรถไปเพลินๆก็ขับไปเอวนมาเอเอ๊ะทำไมมันกลับมาที่เดิมวะอ่าเก้าโมงขับไปก็ขับมาเอ๊ะชั่วโมงนะเอ๊ะปกติใครแล้วขับประมาณสองชั่วโมงน่าจะถึงนะจากจากในเมืองนะขึ้นจนไปถึงร้านร้านอ่าที่จะจัดประชุมนะนะครับก็ขับวนเก้าโมงสิบโมงเอ๊ะก็ยังเอ๊ะปกตินะเอ๊ะหรือว่าเราเลี้ยวผิดเอ๊ะเราลองเลี้ยวซ้ายมั้งเออทีนี้เอ้ยมาอีกทีเริ่มเฮ้ยเอ๊ะหรือขวาวะเอ๊ะเริ่มสับสนแล้วคิดดูภาพอ่ะมันเป็นสวนปาล์มแบบแบบสองหมื่นไร่อ่ะแล้วมันมองไม่เห็นทางด้วยแล้วมันก็เข้าไปลึกมืดแบบมืดอ่ะค่อนข้างมืดครึ้มมีฝน แบบปล่อยๆลงมาเสียงใบไม้ลมพัดอะไรเงี้ยแต่เราไม่เห็นทางเลยเพราะเราไปตามทางมีแค่เลือกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอ๊ะรอบนี้ไม่ใช่ลองซ้ายลองขวา เก้าโมงกันแล้ว อ่าออกมาสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยง เที่ยงแล้วเริ่มเครียดเอ๊ะหรือกูหลงวะแล้วก็พยายามจะหาคนถามนะครับไม่มีคนให้ถามเลยมันแบบมันวิกวิกวิกได้ยินแต่เสียงคล้ายๆจักจั่นจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยมันมันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ละน้ำมันนะจากประมาณประมาณเกือบเต็มถังนะขับไปมันเริ่มต่ำกว่าครึ่งถังแล้วเว้ย ปั๊บพอบ่ายโมงก็ขับวนอยู่อย่างนั้นเริ่มไม่ดีละประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสามบ่ายสอง บ่ายสองโทษนะครับแอดวนไปวนมาเริ่มปวดหัวเริ่มเครียดหิวข้าวดิกินข้าวไปเก้าโมงบ่ายสองยังออกตรงนั้นไม่ได้ยังไปไปไม่ถึงจุดหมาย โทษนะครับ แอดเริ่มเริ่ม เครียด เริ่ม เฮ้ยกูจะออกไปได้ไหมเนี่ยหาคนช่วยก็ไม่ได้เลย เริ่มร้องไห้ครับขับรถไปท่านลองคิดสภาพขับรถไปแล้วร้องไห้ ร้องไห้แบบกูช่วยกูช่วยกูด้วยกูคนลพบุรีแล้วกูมาทำอะไรที่นี่กูมาทำไมทำไมกูไม่มากับน้องทำไมคิดแต่อย่างเงี้ยคิดเหตุผลแม่งเริ่มเครียดเริ่มปวดท้องครับปวดท้องเฮ้ยยังไงวันเนี้ยแล้วมันจะออกได้ไหมน้ำมันมันเริ่มตกเกครับน้ำมันน้ำมันพูดง่ายน้ำมันแดงครับเอาแล้วเว้ยเอ้ยแม่ง ออกไม่ได้แล้วเว้ยยังไงวันนี้กูหลงหรอวะเนี่ยกูจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยพยายามหาคนก็ไม่มีครับแบบมันเงียบมากตอนนั้นจำได้ประมาณสัก น่าจะบ่ายสามแล้วน้ำมันนี่แดงแล้วน่าจะแดงมาหลายสิบโลแล้วด้วยวนขึ้นเขาเอ้ยถอยออกถอยหน้าถอยหลังอยู่อย่างนั้นแหละอยู่ในสวนปาล์มสองหมื่นไร่ แล้วปรากฏว่าขับไป ไปเจอยายคนหนึ่งนะครับก็อยู่ไม่รู้แกเดินมาอย่างไงแกเดินมาก็ยายแก่ๆคนหนึ่งแต่ไม่ได้ไม่ได้ดูหน้าเราเห็นผมเข้าขาวๆนะครับแล้วก็เอ่อใส่เหมือนใส่ผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าอะไรประมาณนี้ ขนลุกนะนะครับแกก็เดินมาเราก็ลดกระจกลงเนาะเราก็จอดแล้วก็ยื่นหัวไปถามทางว่า อ่ายายเนี่ยจะไปหมู่บ้านเนี่ยร้านเจ๊เนี่ยไปทางไหนแกก็ไม่พูดนะ แกก็ชี้ไปแล้วแกประมาณว่าแกจะสื่อให้แบบว่าเนี่ยมึงโทษนะ ภาษาที่ผมคิดนะมึงไปตามสายไฟเนี่ยไปทางอ่าเสาไฟเนี่ยมันจะมีทางไปเออเราก็คิดเออเราก็ไม่ได้พูดอะไรขอบใจแกก็เดินไปแล้วก็ขับรถเลี่ยๆเบาๆแล้วก็เออรีบขับไปแล้วก็ขับตามตามเสาไฟฟ้ามันก็มีสายไฟไปป๊าบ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 ขับไปอีกประมาณสักสัก สักสองสามนาทีห้านาทีได้ประมาณนั้นอ่ะขับไปแม่งขึ้นโทษนะครับมันเป็นทางขึ้นอย่างนี้แบบชันเลยค่อนข้างจะสี่สิบห้าองศาเราก็ขับขึ้นป๊าบมันก็เป็นสายไฟโทษนะมันไปที่บ้าน แต่บ้านนั้นน่ะ มันไม่มีคนอยู่มันเป็นบ้านร้าง เราก็ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะแต่แต่ตอนเนี้ยนี่นี่นี่ดูดู ดูดูดู ขนลุก <laughs> ปั๊บเอ่อไอตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแต่เล่าทุกครั้งเรื่องนี้ขนลุกเอ่อพอนั่นเราก็คิดปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปกลับรถตรงไอ้ตรงลานตรงหน้าบ้านแล้วก็พยายามขับย้อนลงมาแล้วก็โมโห โมโหยายแม่งเอ้ยแม่งหลอกอ่ะยายแม่งให้ตามเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้าไปอะไรวะบ้านร้างเออแล้วก็ขับมาแล้วก็มาตรงจุดตรงนั้นอ่ะที่เราเจอยายเราพยายามหันซ้ายหันขวาดูคุณยายแม่งอยู่ไหนวะแม่งไม่มีอ่ะแล้วประเด็นพอใจแม่งฉุกคิดหัวแม่งฉุกคิดขึ้นมาเฮ้ย แล้วยายมันจะมาเดินทำอะไรตรงนี้วะ จังหวะที่เราฉุกคิดนะครับโทษนะครับอ่าตอนเรามาเรามาทางทางขวาเนาะขากลับเราลงมาเราก็มองทางซ้ายผ่านกระจกไปเพื่อจะหายายใช่ไหมแต่พอมองจังหวะฉุกคิดปุ๊บหันไปนะครับโทษนะครับแม่งมีทางอ่ะมีทางประมาณร้อยเมตรไม่ถึงอ่ะ ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปถนนใหญ่แล้วก็เข้าไปถึงตรงตรงอ่าหมู่บ้านที่เป็นถนนลาดยางอ่ะแล้วก็เลี้ยวขวาไปก็ถึงร้านเจ๊คนเนี้ยไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะพอเลี้ยวขึ้นไปปุ๊บห้าสิบเมตรอ่ะถึงเลย ผมนี่แบบ เฮ้ย อะไรวะโผล่มาได้ปั๊บขึ้นไปปรากฏว่าผมไปเจออ่ารุ่นน้องที่นัดหมายกันอ่ะน้องมันมาถึงประมาณเที่ยงแต่ผมอ่ะไปหลงตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะถึงบ่ายสามอ่ะกว่าจะออกออกตรงนั้นมาได้แล้วขึ้นมาถึงจุดหมายผมเครียดมาก ทุกอย่างเหตุการณ์มันอยู่ในในหัวเนี่ย เครียดจนอ้วกครับ หิวหิวข้าวหิวข้าวก็มีตรงนั้นมันก็มีประมาณลูกชิ้นทอดแล้วก็มีอ่ามีไอติมกะทิอะไรเงี้ยซื้อกินกินเสร็จก็อ้วกอ้วกมันเครียดเครียดลงกระเพาะ นะครับแล้วสรุปก็คือวันนั้นผมพูดไม่ได้บรรยายไม่ได้ก็เลยให้น้องอ่ะไอ้น้องเซลล์ที่อยู่ทางใต้เนี่ยพูดบรรยายแทนผมก็มาพูดตบๆท้ายๆนึงแต่ก็เครียดเครียดมันยังแบบมันมันอารมณ์มันดาวลงไม่ได้อะแม่งนึกถึงยาย <laughs> นึกถึงยายด้วยแล้วก็นึกถึงแม่งตอนหลงด้วยตอนกลัวแม่งตอนแบบแม่งปวดท้องอะไรหลายอย่างอ่ะแม่งเครียดเลยอ่ะ แล้วก็พอมันดาวลงได้ว่าประชุมตอนนั้นก็ประชุมจนจนจบเนาะ ประมาณสองทุ่มก็เราก็ไม่ได้นอนบนเนินนั้นกันนะอ่าแล้วก็มีน้องเซลล์อีกบริษัทหนึ่งก็มานะครับก็เลยลงไปนอนข้างล่างที่ท่าแซะเหมือนเดิมเนาะปกติก็คือไอ้ไอ้น้องเซลล์ใต้น่ะนำนำหัวเป็นเป็นคันแรกส่วนแอดเนี่ยอยู่คันกลางแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งคอยประประกบเราก็พยายามขับตามไอ้คันหน้าให้ดีๆเลยนะครับให้ลงไปให้ได้แต่ก็ ระแวงไอ้คันหลังว่ามันจะทิ้งกูหรือเปล่าหรือกูผิดหรือเปล่าเราไม่รู้ละกูตามคันหน้าก่อนแต่ทางข้างหลังก็ระแวงมองไปแบบเนี้ยโอ้โห ชั่วโมงกว่ากว่าจะลงมาถึงท่าแซะกว่าจะไปถึงอ่าร้านไปกินข้าวต้มแล้วก็ไปเข้าโรงแรมโอ้โหแต่เรื่องนั้นผมนิ่งนะผมไม่ได้เล่าให้น้องคนนั้นฟังนะผมกลัวมันกลัวนะแต่ผมแม่งเก็บไว้ในใจแล้วก็อาจรู้สึกว่าจะกลับกลับมาที่ออฟฟิศอีกประมาณปลายเดือนเพราะไอ้ไอ้ไอ้เคสเนี่ยมันต้นเดือนปลายเดือนแล้วก็กลับมาเล่าให้ออฟฟิศฟังนะครับมาเล่าให้น้องๆเซลล์ฟังน้องเซลล์แม่งแบบโหพี่ผมว่าแม่ง แม่งใช่แล้วล่ะ <laughs> ที่พี่เจอแม่งใช่แล้วล่ะซึ่งแอดเองก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่ใครเชื่อไม่เชื่อเนาะแต่แอดก็ว่าใช่ว่ะแม่งเพราะว่ามันมายังไงแล้วป้าไปเดินในป่าได้ไงอยู่ในสวนปาล์มได้ยังไงแล้วแกชี้ให้กูขึ้นไปบ้านร้างทำไมนะแล้วเราก็เออแม่งกลับมาย้อนจะมาหาแกจนเจอทางออกได้อะลองคิดดูแล้วกัน ก็เนาะเป็นประสบการณ์เรื่องนึงใครจะเชื่อไม่เชื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่อันเนี้ยมันมันเกิดขึ้นแล้วมันเขาเรียกอะไรมันณสภาวะนั้นน่ะมันส่งผลกระทบต่ออารมณ์จิตใจหรืออะไรเนี่ยเรารู้เลยว่าโอ้โหมันมันนิดเดียวเองอ่ะพอคนเราแม่งเครียดแม่งกลัวอะไรก็ไม่รู้มันมั่วไปหมดเนี่ยโอ้โหมันมันเรียกว่า เรียกว่าธาตุไฟจะแตกอ่ะนะครับมันบอกไม่ถูกเหมือนกันซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่เออแปลกดีเหมือนกันเนาะพอนึกย้อนแต่เล่าทีไรก็ขนลุกทุกทีนะครับเอ่อมีคนชอบมาเออมีมีเรื่องราวอะไรเงี้ยแล้วก็เนี้ยก็จะเป็นเรื่องแบบลำดับต้นๆเลยที่แอดจะชอบเล่าถ้ามีเรื่องของอ่าสายมูอะไรเงี้ยนะแอดก็จะเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆเลยนะครับแต่จริงๆมีเยอะเดี๋ยวจะรวบรวมมาให้ฟังนะครับแล้วก็เออมันก็ได้มุมมองนะได้ทัศนคตินะมันก็มีเรื่องราวของมันอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะมองในมุมไหนแล้วกันเนาะหวังว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับหรือว่าทำให้ทุกท่านได้เอ่อ รำลึกถึงเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอะไรไม่รู้แหละครับเออไม่เชื่อก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็เอามาเล่านะรายการในส่วนของอ่ากว่าจะเป็นแอดนะครับตัวนี้เป็น อี พี ที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสายมูนะครับก็ฟังฟังกันไปครับอ่าเพื่อความสุขความบันเทิงเนาะหลากหลายดีนะครับก็แอดว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการนำเสนออ่าของเพจเรานะครับแล้วก็ให้ทั้งสาระความบันเทิงให้ทั้ง เรื่องราวต่างๆนะครับก็สนุกดีนะครับก็อยากทำแบบนี้นะครับมันก็จะได้เพิ่มสีสันบางทีวิชาการมากมันก็เครียดนะครับบันเทิงมากก็ไม่ได้สาระนะครับก็ต้องมีมั่งปนๆกันไปนะครับถือว่าโอเคดีนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็ติชมกันมาได้นะครับหรือว่าอยากจะเล่าอะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับโอเคก็แอดพร้อมรับฟังเหมือนกันนะครับประสบการณ์น่าจะใกล้เคียงกันก็เล่ามาได้เลยเนาะโอเคยินดีเปิดรับทุกท่านนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะชอบกันติดตามกันในส่วนของรายการกว่าจะเป็นแอดนะครับก็สนุกดีนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เล่าเรื่องพวกนี้มันมีความสุขนะครับมีอ่าเรียกว่าได้ได้สมองได้ย้อนภาพจำเนาะมันก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกเป็นความทรงจำในของแต่ละคนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับก็ลองฟังกันดูครับเรื่องนี้สายมูก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับชอบชอบกดถูกใจให้ด้วยนะครับถ้าคิดว่ามันใช่อยากจะแชร์ก็แชร์ได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้แอดต้องไปก่อนครับกับรายการกว่าจะเป็นแอด อี พี ที่สี่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ